อ่ะกราบสวัสดีพี่ๆน้องชาว vaper ทุกคนนะครับพบกับช่อง MeeN SIAM Vape สี่สิบแปด กันอีกแล้ว แล้วก็จะเป็นใครไปไม่ได้ใน การรีวิวแบบนี้ก็ต้องเป็นสำลีสำนักลั่นทุ่งของพี่ต๋องนั่นเอง ซึ่ง จัดหามาให้ เนื่องจากประทับใจกันอะไรเงี้ยนะครับ ก็ขอบคุณพี่ต๋องอีกทีนะ เอ้าขี้เกียจพูดไปดูกันเลยครับ
คลิปวิดีโอช่องนี้จัดทำขึ้นเพื่อผู้ชมที่สนใจทางเลือกเลิกบุหรี่ไม่มีการขายไม่มีการแบ่งและไม่เหมาะสมกับเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีและไม่เหมาะสมกับผู้ใหญ่และไม่เหมาะสมกับคนแก่และไม่เหมาะสมกับใครเลยแต่ถ้าอยากดูก็กดไลค์ด้วยนะครับ
อ่ะมาครับ ก็ เอ่อสำลีสำนักลั่นทุ่งของพี่ต๋องเนี่ยก็คือเป็นเนื้อที่แบบเกรดดีไม่แพ้เคนโดเลยนะครับ แต่เป็นฝ้ายของไทยเราเองนะ แล้วก็ขออนุญาตรีวิวเรียบร้อยแล้ว ซึ่งวันนี้ขอเป็นแนวตั้งแล้วกันเนาะพอดีรีบอะอยากทำไม่ได้ลงคลิปมาวันสองวันแล้วเนี่ย ค้างรีวิว เอามาดูเนื้อสำลีกันก่อนครับ มามามาเลยฟรึบนี่ ก็ได้ถึงเดือนอยู่นะ แต่ว่าถ้าหลายๆคนอาจจะสองเดือนสามเดือนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แต่ซึ่งผมทำรีวิวอ่ะ คือค่อนข้างจะใช้เยอะหน่อย เนื้อก็จะแบบนุ่ม แต่ที่สัมผัสพิเศษไปกว่าค่ายอื่น หรือว่าจากที่ลองนะ ผมรู้สึกว่ามันเหนียว ของพี่เขาจะเหนียว จะแบบโอ้โหดึงแบบเหนียวมากดี ซึ่งดีมากๆเลยครับ แล้วก็มาพร้อมกับแพ็กเกจถุงสีทองนี่อ่าก็สวยงามกันไปนะ ก็ประมาณนี้ครับ ก็ถ้าใครอยากรู้อะไรก็โทรหาเบอร์พี่เขาได้เลยนะฮะ เห็นไหม โฟกัสหน่อย โอเค ตามเบอร์นี้เลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาลองโมให้ดูแล้วกัน ว่า <laughs> ของพี่ต๋องลั่นทุ่งเนี่ยน่าจะ burn แบบเราขาดไหมเดี๋ยวอัดสิบวิให้ดูเลย อ่ะ เดี๋ยวก่อนอื่นเราไปใส่ลวด ลวดใส่แล้วสิเนาะ อ่ะ และลวดที่ขาดไม่ได้ก็ต้องเป็นลวดร้านพี่เขาด้วยนี่ เป็นไง เป็นไง ต้องเป็นลวดลั่นทุ่งด้วย ถ้าจะใช้สำลีอ่ะ เอออ๋อไม่ดูเนื้องานเนื้องาน โอ้โห รีวิวแบบใกล้ชิดมากๆเลยอ่ะ <laughs> กูยิ่งรีวิวยิ่งติงตองแล้วกูเดี๋ยว อ่ะ นี่ประมาณนี้เนาะ อ่ะ เดี๋ยวผมขออนุญาตตัดภาพไปเร็วหน่อยนะ แล้วก็ไปดูวิธีการใส่สำลีกัน เอาไป อ่ะเอาละครับหลังจากที่ผมดึงสำลีเก่าออกทำความสะอาดลวดแล้ว แล้วก็ทำการเปลี่ยนสำลีใหม่แล้วนะครับ นี่ของพี่ต๋องนั่นเองของลั่นทุ่งนะครับ นี่ ก็ได้ประมาณนี้เนาะเพราะว่าจริงๆมันทำผ่านกล้องนะฮะไม่ค่อยถนัดก็ไม่เป็นไรก็เอาประมาณนี้แล้วกันเนาะแล้วก็ต่อมาอ่ะสำหรับพี่ๆน้องๆมือใหม่ด้วยแล้วกันนะที่ยังไม่เคยใช้สำลีฝ้ายหรือจำพวกเคนโดพวกเนี้ยคือหยดตอนแรกอะครับมันจะไม่มีน้ำยาซึมเข้าไปมันจะซึมซับช้าครับไม่ใช่ไม่ซึมเข้าไป ต้องใช้ความร้อนในการที่จะช่วยให้น้ำพอสำลีโดนลวดและก็มาโดนความร้อนปุ๊บมันจะดูดดึงน้ำยาเข้าไปนั่นเองนะฮะก็เดี๋ยวก็ทำแบบนี้เลยแล้วกันอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตฮะอ่ะแล้วลืมบอกก่อนจะล้างลวดหรือจะเปลี่ยนสำลีอย่างเดียวอะไรก็แล้วแต่ครับเราต้องปิดเครื่องก่อนนะเพื่อความปลอดภัยของมือเราเนี่ยแหละครับมันจะไม่โอ้โดนกันมาเยอะฮะรุ่นเก่ารุ่นใหม่รุ่นใหญ่รุ่นโตผ่านเหตุการณ์นี้มากันหมดนึกถึงอาการลืมไหมลืมอ่ะเออลืมตัวประมาณนั้นนะฮะก็วันนี้ใช้เป็นป๊อปคอร์นคาราเมลแล้วกันก็ชอบมากๆเลยแทงคอหูฉีกเลยครับ <laughs> แต่ผมชอบผมชอบ อะไรที่แม่งแทงคอเนี่ยเนี่ยเห็นไหมคุณสังเกตดูดิเห็นไหมคือต้องบอกก่อนอ่าอันเนี้ยเขาเรียกว่าสำลีเพื่อการเวฟนะครับก็คือการดูดนั่นเองมันจะไม่เหมือนพวกลีอีเก้าอ่ะเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ดูนะนี่อ่ะนี่เห็นไหมเดี๋ยวผมจะปล่อยมันทิ้งไว้นะแล้วพอเราทำฝั่งนู้นเสร็จเรามาดูกันว่ามันซึมเข้าไปหรือยังเดี๋ยวเดี๋ยวนะโทษทีมันหยดอ่ะโอ้ยไหลลงออกหมดเลยอ่ะอ่ะเรามาทำความเข้าใจนี้กันก่อนดีกว่าอ่ะเราเน้นตรงกลางลวดก่อนนะครับจะเอาน้ำยาอะไรก็แล้วแต่ที่แต่ละคนชอบเลยอ่ะอย่างผมตั้งไว้จริงๆควรตั้งไว้สักยี่สิบวัตต์นะแต่ผมอยากให้ไม่อยากให้คลิปมานานเห็นไหมว่าเนี่ยแม่งยังไม่ซึมไปเลยเนี่ยอ่ะเดี๋ยวพอผมกดเบิร์นนะเห็นไหมไปละอ่าทีนี้ล่ะเราค่อยๆไล่นะครับอย่าไปใช้ไฟสูงนะอย่าไปใช้ไฟสูงเด็ดขาดนะครับอ่ะเราก็กดหน่อยนึงสักครึ่งวิครับเราจะเน้นตรงกลางก่อนนะฮะไม่ให้มันแบบขาดกลางง่ายอะไรเงี้ยอ่ะผมจะกดปล่อยกดปล่อยอย่างเดียวนะผมพูดทุกคลิปเลยนะครับว่าให้หยดจากตรงกลางก่อนอืมอ่าพอมันเริ่มโป๊ะแป๊ะโป๊ะแป๊ะเราก็ไอ้นี่ได้ละค่อยๆค่อยๆไล่ไปครับไล่จากข้างๆนะเพราะไม่งั้นเนี่ยถ้าคุณแบบรีบร้อนไปหยดใจไปหยดเกินอะไรเงี้ยฮะมันจะไปกองอยู่ที่อ่างเงี้ยครับแล้วมันจะทำให้หกเลอะเทอะได้นะกดปล่อยกดปล่อยดูมือผมนะ เห็นไหม กดปล่อยกดปล่อยอ่ะเราก็เริ่มเติมเข้าไปพอเห็นมันเริ่มแห้งแล้วอ่ะเริ่มจากตรงกลางก่อนนะครับ อ่าหลังจากนั้นเราก็ หาอะไรขีดย้ำนะฮะว่าแค่แตะแตะอย่างเงี้ยให้น้ำยามาดึงสำลีเข้าไปนะครับ เอ้ยต้องให้สำลีดึงน้ำยาเข้าไปดิเนาะเออค่อยๆรีดนะอย่าไปกดจนแบนนะเดี๋ยวมันไม่อมน้ำยานะครับบอกก่อน อืมแต่ลวดพี่คนนี้ดี บางร้านโอ้โหกู ช่องกูแทบจะไหม้อะมึงคิดดูดิ ขอบ่นหน่อย คือกูไม่ได้ร่วมรู้สมคิดในการอะไรกับเขานะ ไอ้ที่กูเอาของเขามารีวิว ไม่ใช่ของพี่ต๋องหมายหมายถึงว่า <laughs> อีกร้านหนึ่งนะไม่ใช่ร้านพี่ต๋องนะมันมีอยู่ร้านหนึ่งอ่ะ เย็ดเค กูชื่นชมตั้งนานแม่งไปออก iPhone สิบสามแล้วกันน่ะที่ไม่ได้ว่าใครนะผมไม่ได้ว่าใครผมพูดลอยๆนะครับ เดี๋ยวจะมาโจมตีช่องกูอีก เพิ่มสักเป็นสามสิบห้าแล้วกัน อ่ามา เดี๋ยวตรงกลางลวดหน่อยนะแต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 ะหน่อย อืมแตะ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  ปั๊บ อ่ะประมาณนี้นะค่อยๆแตะนะ ย้ำนะครับว่าแค่แตะอ่ะเนี่ยเห็นไหมตรงไหนมันยังขาวอยู่จริงๆอ่ะเราจะหยดแค่ส่วนตรงนี้เท่านั้นแหละเพราะว่าถ้าเกิดเราตัดลวดเอ้ยตัดสำลียาวแล้วใส่ยาวแล้วใส่หนาเนี่ยมันจะไปกองอยู่ที่ปลายสำลีเอานะครับ ไม่ต้องห่วงอ่ะได้ประมาณนี้เราก็ เริ่มจะเร่งไฟสูงแล้วเดี๋ยวไปสักห้าสิบเลย อืม อ่าได้ยินเสียงไหมเริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้วทำการเบิร์นก่อนนะครับ อ่ะเดี๋ยวขอไป เจ็ดสิบห้าแปดสิบเลย วัดที่ดูดเลยแล้วกัน พยายามหยดให้มันตรงลวดอ้าวน้ำยาหมดเหรอ โอ้ยเกือบหมดแล้วครู อ่ะแล้วก็อันนี้ก็เป็นลวดลั่นทุ่งของพี่ต๋องนะไมโครเอเลียนนั่นเองอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันแปดสิบวัตต์ ปอแป๊ะปอแป๊ะไหม นี่ไงพอดีข้างหลังผมมันมีลมหน่อยนะฮะก็อาจจะไม่ค่อยเห็นนะอ่ะเดี๋ยวผมถอยออกมาให้ดูอ่ะ คือมันมีลมเข้ามาไงแล้วก็เลยเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง อ่ะมาฮะเดี๋ยวผมตัดไปตรง ผมพอดีปิดแอร์แล้วจะได้เห็นชัดๆเลยว่า มันฟู่หรือเปล่าดูนะ อืม เห็นไหมมาละมาละ อ่ะแล้วสิ่งที่ผมอยากท้าทายสำลีที่ค่ายไหนเขาบอกว่าดีอ่ะมันต้องได้เกินสิบวิดิวะ อ่าเดี๋ยวผมจะกดจนจนตัดเลยนะจนกล่องตัดเลย โอ้น้ำยาเนาะ มาครับพร้อมยัง ดูตรงนี้ดีๆนะ ทำเวลาที่กดนะครับ one two เอาไป รอดไหมรอดไหม เจ็ดวิแล้วแปดวิแล้ว เก้าวิ เรียบร้อยขาดหรือเปล่า มันขาดหรือเปล่า <laughs> เดี๋ยวมาดูขาดหรือเปล่านี่ซูมชัดๆไปเลยอู้ใกล้ไปใกล้ไป ขาดไหมอ่ะขาดแน่เลยอ่ะอ่ะ เดี๋ยวนะอ่ะ ไม่ขาดนะอ่ะอีกฝั่งหนึ่งขาดหรือเปล่า อืมดูเอาเองแล้วกันครับอ่ะขาดไหม เดี๋ยวผมดึงให้ดู อืมขาดไหม นี่คือผมออกแรงดึงนะครับ อ่าเห็นไหม นี่แหละสำลีเขาดีมันต้องเป็นอย่างนี้ครับ อย่าไปใช้สำลีอะไรที่มันไม่ควรใช้เลยฮะ ตาพยาบงพยาบาลน่ะผมเห็นหลายคนแล้วดูคลิปแล้วก็ไปหืม นี่ไอเราก็ไม่อยากยุ่งนะแต่แต่แต่มันไม่ปลอดภัยสำหรับตัวมึงเองอะฮะ สมัยนี้สำลีฝ้ายไทยราคาไม่กี่บาทซื้อกันไม่ได้อะ เอออย่างน้อยเออถ้าเราไม่มีใช้อะไรพวกนี้จริงๆอ่ะลิองลิอิเยอะแยะมูจิก็มีราคาก็ไม่ได้แพงอะไร อ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตลอง test feel สูบกันดูนะครับนี่ลั่นทุ่งเลย ยกให้พี่เขาเลยเนี่ย แจ๋วมากเลยว่ะ แปดสิบนะ ดูเสียง อุ้ยถึงกันล้มกันเลยทีเดียว <laughs> อืม โอ้ชำ โอ้ เด็ดมากเด็ดมาก โอ้ย โอ้หมดอ่ะ น้ำยาไอ้ร้านเวเปอร์นัวแม่งก็ไม่ส่งให้พี่สักที <laughs> ผ่านมาหน่อยผ่านมาหน่อยอยากดูดน้ำยามันอร่อยดีอย่าลืมไปอุดหนุนนะ ร้านน้องผมเองครับ สุดยอด อ่ะมาสรุปกันอ่ะลืมอะไรหรือเปล่า ลืมอะไรหรือเปล่าลืมอะไรหรือเปล่าของผมก็คือนี่ เห็นไหม ว่าไออันนี้อันเก่านะไม่เกี่ยว เห็นไหมครับ ว่าจนปัจจุบันจนจบคลิปเนี่ยแม่งยังไม่ซึมน้ำยาเลยเห็นไหม เนี่ยแหละฮะมันถึงต้องใช้การเบิร์นด้วยความร้อนเข้ามาช่วยนะครับประมาณนี้นี่ทีนี้เราก็สบายแล้ว มันสำลีเราก็ดูดน้ำยาเต็มที่แล้วนะครับประมาณนี้นะ เห็นไหม อ่ะ ก็ฝาก ลั่นทุ่งพี่ต๋องลั่นทุ่งไว้ด้วยนะครับ ทั้งลวดทั้งสำลีแกเด็ดมากครับ เด็ดจริงๆ คือต้องบอกก่อนต้องมาลองกับตัวเองผมถึงกล้าพูดนะครับหลายๆคนพี่ๆน้องๆที่ใครติดตามรู้อยู่ว่าอันไหนไม่ดีผมก็ด่าไม่อวยเด็ดขาด ไม่มีการอวยในช่อง MeeN SIAM Vape สี่แปดผมบอกไว้เลย ถึงช่องผมจะไม่ดังแต่ทุกคนที่เอ่อเริ่มหันมาเล่นบุหรี่ฟ้าอะไรเงี้ย เขาต้องได้ของที่มันมีคุณภาพและดีและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ แล้วผมก็ประกาศไว้ตลอดแล้วว่าช่องผมจะไม่มีการขายเด็ดขาด นะฮะ ก็ขอบคุณพี่ต๋องมากนะฮะที่ส่งสำลีดีๆฝ้ายไทยของเราเนี่ยมาให้ผมได้เทสและรีวิวแล้วก็ลวดพี่แกด้วยแล้วก็ต้องขอบคุณพี่แบงค์อ่าถ้าไม่มีพี่แบงค์นี่ก็จะไม่มีลวดลั่นทุ่งมารีวิวนั่นเองเพราะว่าช่วงนี้จนเหลือเกิน <laughs> อ่ะสำหรับวันนี้ MeeN SIAM Vape สี่แปดขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันคลิปหน้าจะมีอะไรดีๆเด็ดๆมาให้ดูกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง MeeN SIAM Vape สี่แปดด้วย ให้ปีฝาก ดวงใจน้อยๆเข้าไปอยู่ไม่ต้องรักไม่ต้องรักมีนมากนะแต่รักให้นานๆเลยไปเลย <laughs> อ่ะสวัสดีครับรักษาสุขภาพด้วยนะเอาไป